นี่มาดูการสกรีนเสื้อครับผม ลายแมวสเก็ตบอร์ด ลายนี้ลูกค้าสั่ง repeat อีกรอบครับผม เป็นงานเก่าครับลูกค้าสั่ง repeat ผ้าเป็นตัวครับสำหรับอาทิตย์นี้ เป็นลายแมวสเก็ตบอร์ด ลายนี้น่ารักมากครับ ให้ดูใกล้ๆครับผมผ้าเป็นตัวครับ ลายแมวสเก็ตบอร์ด ครับลายนี้น่ารักมากครับ เป็นเสื้อเป็นตัวครับผม สกรีนเสร็จแล้วก็ส่งไปปักครับผม ต้องใช้ไดร์เป่ายากครับผมตากไว้ก็แห้งครับ หน้าหนาวเสื้อจะแห้งเร็วครับ สีไม่มีตกไม่มีหลุดครับผมสี ลายนี้ได้รับความนิยม ลูกค้าสั่งทำแทบทุกอาทิตย์ครับผม แมวสเก็ตบอร์ด เสื้อเป็นตัวครับเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยครับ ไปดูกันชัดๆครับผม สวยงามครับ แมวขี่สเก็ตบอร์ดครับผม หรือแมวเล่นสเก็ตบอร์ด ลายแมวเล่นสเก็ตบอร์ดครับผม งามครับ อาทิตย์นี้เสื้อเป็นตัวทั้งนั้นเลยครับผม อาทิตย์ก็เป็นชิ้นครับผมสกรีนเป็นชิ้นบ้างเป็นตัวบ้างครับผมคละกันไป ให้ดูรายละเอียดว่ามัน ความละเอียดสูงมากครับผม นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม